สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอโฮลปันเตื๊อดโบราณนะคะ โฮลปันเตื๊อดโบราณเป็นโฮลของผู้หญิง เป็นผ้าโฮลที่ทอสลายลายจาก ผ้าโฮลเปราะของผู้ชายนะคะ ผู้หญิงนุ่งผ้าผู้ชายไม่ได้ แต่ความงดงามของผ้าผู้ชายเนี่ย มันต้องตาต้องใจก็เลย นำลายของผู้ชายเนี่ยค่ะ มาทอสลายลายให้เป็น ผ้าโฮลปันเตื๊อดลักษณะแบบนี้นะคะ โดยการนำหมี่ที่มัด มาทอดึงจัดลายให้เป็นรูปทรงคล้ายใบไผ่นะคะ ผ้ามัดหมี่ต้องมัดลายทั้งหมด 21 ลำ แต่ตอนทอเนี่ยค่ะนำมาสลายลายจัดเรียงให้เป็นลักษณะนี้ เพื่อพรางไม่เห็นลวดลายของผ้าโฮลเปราะนะคะ ผืนนี้ย้อมสีธรรมชาติ สีเขียวได้จากการย้อมประโหดแล้วทับด้วยครามนะคะ สีแดงการได้จากการย้อมครั่ง สีฟ้าก็คือสีคราม สีเหลืองเป็นสีของประโหดนะคะ โฮลปันเตื๊อดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นราชินีไหมของสุรินทร์นะคะ เนื่องจากเป็นผ้าที่ต้องใช้ไหมเส้นเล็กละเอียด แล้วก็ นำกระบวนการทอผ้าของสุรินทร์แทบทุกประเภทมาวางไว้อยู่บนผ้า โฮลปันเตื๊อด รูปทรงจะเป็นลักษณะนี้นะคะ สีกรมท่าที่ท่านเห็นก็คือได้จากการเอาเส้นไหมไปย้อมครั่งเสร็จแล้วก็ทับด้วยครามหลายๆครั้งนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าทอ3ตะกอเรียบนะคะ ทอสอดริม ริมเชิงบนเชิงล่าง สอดริมลักษณะนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรงของริมผ้า ผืนนี้เส้นยืนเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนตรงเจียก็เป็นการเอาหมี่มาดึงเป็นลายโฮล สีเขียว ตรงนี้จะเป็นสีเขียวออกเป็นเขียวตองนะคะ เหลือไปทางขี้ม้า ผ้าผืนนี้ทอฟืมไม้หน้าผ้า 95 เซน นะคะ ถุงผ้าก็เกือบ 2 เมตร สีไม่เข้มจัดนะคะ เนื่องจากเส้นยืนเป็นสีเขียว ผ้าอาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อย ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายกันมานะคะ สีธรรมชาติ 5,000 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ